สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีอีก <laughs> สวัสดีจ้า ยายดอก ชาแนล คนมักอ่าง คนมักอ่างเสียว เสียงเจ้าเจ้ามาอีกแล้วค่ะ อันเขาเอ่นว่าสเกมโมโน นะคะ ออกสร้างน้องสโหนคุณกนิกาหรืออะไร มาดามฝน คู่ฝนฮอกไกโด อืม แม่นอนจังจ๋าหรืออะไรนี่แหละค่ะ ยายดอกเรียกถูกไหมสเกมโมโน ดองไว้ค่ะ อันเขาว่าแม่นดอกดองเขาเอื่นยังกอนอเอาพักอันยังกอนอค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผักกาดขาวค่ะ แต่ของเขาหัวใหญ่ๆก็หัวเขาละใส่ในเกลือ แต่ยายดอกใส่เกลือก็อันกระเทียมจ้า เกินสิบห้าวันขึ้นไปใช้ได้มาเดี๋ยวหั่นยายดอกอ่างสดๆแต่ถ้าเราออกมาเอาเราออกมาจาก จากมองมองเขาเฮ็ดนะคะถังเขาจะมีถังใหญ่ๆยายดอกก็จะเอามาให้เพิ่นกิน ถ้ามันเหลือมื้ออื่นมันก็จะเป็นเปรี้ยว คนญี่ปุ่นสิบ่กินเปรี้ยวเขาสิกินเค็ม แต่ว่ามันเค็มหรอกค่ะรสชาติของเพิ่น ประมาณนั่นแหละค่ะรสชาติของเพิ่น ว่าที่นี่อันมันเหลือเขาก็ต้องเอามาผัดยายดอกก็เลยเอามาอาแดบยายดอกเสียดายทิมเด้ยายดอกงกยายดอกเป็นคนขี้เหนียวมาก ประหยัดขี้เหนียวค่ะ ก็เลยเอามาอาแดบอาดาบมาผัด ผัดใส่อะไรนะ ไอเห็ดหอมค่ะ ผัดอันใส่โชยุใส่น้ำตาลใส่ชูรสซ้ำนี่แหละค่ะ ก็พอได้อ้าง มันอ้างดอกสามีกับมากไผกับมาก แบบแล้วก็ใส่งา อีสิใส่ข้อนยักษ์กูกับซิเวอร์อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้อันเอาเอาแบบลงคลิปก็ไม่ต้องเวอร์หลายเวอร์หลายก็บ่ดีค่ะ แค่นี้แหละค่ะ I love you น่ากินไหมคะน่ากินมากเลยอร่อย คนญี่ปุ่นอร่อยมากพะนะ ถ้าเขาย่องกินเขาว่ายายดอกเป็นบ้าบ้าย่อง <laughs> แค่นี้แหละค่ะแค่นี้แค่นี้แค่นี้ I love you อีกแล้วล่ะ